สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องช่อผกาคนสกล Channel ค่ะ มาเฮือนแม่อีกแล้วค่ะ ไปธุระมาแต่ธุระให้เรา มาหาหลาน หลานน้อยอีกแล้ว เขาสิเมื่อมานี่ค่ะดิ กล้วยนี่ค่ะ ของฝากให้เขา มากล้วย มาคงอันนี้เอาเยอะเฮือน น้องต้นไม้น้องตะกี้หลายหลายเด้อพี่น้องต้นไม้ของน้อง ไม้ขายออก ถอดต้นไม้ขาย พี่น้องมาส่องเบิ่งแมวเขาพามาเบิ่งแมวเขาจักแป๊บแป๊บ เฮ็ดหยังบดเดี๋ยวนี้ อีว่าไปใส่สัน
นอน
มา เออเดี๋ยวพี่น้องแมวของน้องค่ะเดี๋ยว แมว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  มันชื่ออะไรก็ตัวนี้
อีอัน อย่างก็เจ้าเข้าไปเลยมันเข้าไปได้อยู่บ่ได้ดอก
บ่
อืม
บ่เดี๋ยวเขาสิมาลอยออกของเขาได้มึงออกทางนี้บ่
เออ
หลอกไว้ได้ตั้งแต่เด็กน้อยนั่นนี่ออก มาเดี๋ยว ตัวนั้นก็เป็นตะแพงตะแพงพี่น้อง
ไปไปพัดลมให้มัน
บ่
เวลายังมันเวลา
อันนี้พี่น้องตัวหนึ่งค่ะเนี่ย
ยังมานอน
ฮ่าเดี๋ยวค่ะ เป็นยังขับไปเบิ่งบ่
เข้าไปได้ไหม
มามาจับเลยมันจะออกของเขาเบิ่งเขา
เจ้าก็หมุนเข้าไปเลยเจ้าก็
ของน้องเขาจะเข้า
เข้าไปเจ้าก็เข้าไปเลย
เอาเขามาจะเข้าแล้วมึงขับปิดเด้อ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ฮัลโหลพี่ออกของน้องพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งแมวน้อง
เออเจ้าออกภาคคุณได้เลยเด้อ
ฮะ
ของของนั้นหนึ่งไปหรอก
บ่เอาตัวนี้คือมาล็อกไว้
เออเจ้า เจ้าออกทางคุณได้เลย
ล็อกไว้แน่เนี่ย พี่น้องค่ะเดี๋ยวเขาความเผ็ดห่องไห้อยู่ อันนี้พี่น้องแต่แพงแต่แพง อ่ะลูกอันนี้ แมวพันธุ์เขา <laughs> เมื่อก่อนมีหาตัว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตาย แมวปือเสีย มันอีกตัวหนึ่ง พี่น้องเบิ่งตัวนี้ตลกพี่น้อง เงาจะกินอะไรลูกฮะ อืมแต่แพง แต่แพงกว่าพี่น้อง ใครเป็นทาสแมวเนี่ยพี่น้อง <laughs> อะไรลูกหื อืมน่ารักจังเลยอันนี้ ถ้าเบิ่งตัวนี้เด้อ ถ้าเบิ่งตัวนี้เด้อหนาเพิ่นพี่น้องเบิ่งหนาเพิ่นตัวนี้เขาบ่อยากให้จับปานใด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเสียแล้ว เหลือลูกเขาอันนี้ โอ้ยเดี๋ยวแม่ออกไปก่อน เดี๋ยวมาสิออกของเขาพี่น้องข้าวปิดเนาะ ติด อยู่นั่นแหละ อืม งานติดทางพี่น้อง ต้นไม้ของน้องเขาเด้ เงินเงินดาราข่อยหลังนั้น อืม อืม อืมของเขาแถร่มรื่นแถพี่น้อง เย็นเย็นได้อยู่เนี่ย ถ้าพื้นที่กว้างกว่านี้ก็สิอันนั้นอยู่ดอกเนาะ มันลงจะมันคิดสกปรก มาแล้วปะ
ต้นไม้ โพดมาอยู่สวน
ไผ่บดปะไปหยดซอยไผ่ซอยอีพวก
ไป หดต้นไม้แม่ไป
บ่
เขาสิเมื่อตอนไหนเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเอาให้ถ่ายก็จะอ้าวสวัสดีครับก่อน
อย่าน้ำกรดทามาก่อน
ครับเร็วเร็วครับบอสโชกุนครับ
ใส่มอไซค์
ครับโชกุนน้องเอวานอนบ่
อันนี้กุญแจรถนะหน่อยนี่ไป
เดี๋ยวคอยอันนั้นเอาให้
เอาวันอัน
อืมเดี๋ยว
นั่น
กุญแจ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
มือจะขี่ไปโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บค่ะแป๊บหนึ่ง
อยู่อย่าน้ำกรดจะบ้านยังมานอนอยู่ข้างใน
น้อง เขายังบ่แล้วพี่น้องให้เขาเรียบร้อยอย่างกันเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเพิ่งเบื่อเบิ่งนายกันเด้อค่ะ
กินหมูมาแล้ว
โอเคนะคะพี่น้องเนาะ มาหาแป๊บแป๊บ น้องโชกุน ใจเอวาเห็นหยัง
ยังมานอน กินนมเนี่ย
อาจจะเอวากินนม
เปิดไฟตัว
เอวาสิเมื่อป้ายายแล้วเมื่อป้าย่าแล้ว เอวาจะเอาคือให้อะตอมอุ้ม น้องเอวาจะกลับแล้วนะคะ สาวผู้ไทยน้อยสิกลับแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พี่น้องพูดบ่ให้ย่าเพิ่นอุ้มบ่ให้อุ้มเลย อ่ะบายบายกับน้องเอวาค่ะ สาวเอวาหน้าบูด คนยิ้มยากพี่น้องคือพอเพิ่นพอเพิ่นก็บ่มักยิ้มเขายังน้อย บายบายค่ะ